อันนี้นางกุมราวงศ์จำปาร่วมข้างมหาเกดีย์ 1,000 บาท แล้วก็ให้ค่าแหวนอีกพ่อบอก
ค่ะปู่
คือขับปวดค่ะว่าอีนางกุมราวงศ์จำปาเนาะ ไอ้แค่กระโปรงสีขาวๆนั่นน่ะเฮ็ดแค่แวะแค่แวะอยู่ไหนลืม
ครับปู่
กูว่ามาเก่งไก่บ่ได้เรื่องมันดังโดดเรื่องน่ะ
<laughs>
เพราะมันธรรมดาเรื่องขิงคือหนังลืมขิงคือหนัง
ครับปู่
ขิงไหน จักว่าเขาว่าขิง มันเกิดจังข้าง น่าคุณว่าได้มันว่าคือแหวนให้พอมาเรื่อง
ครับปู่
เมื่อเนี่ยวงละคือเก่าวะท่าน ผู้ใดคือร่วมน้ำก็ร่วมเด้อวงละคือเก่าเด้อลูกเด้อ ให้ได้คือผู้คือคนให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ ได้หรือหรอ อันนี้ผู้ใดเนี่ย นางพันนิกาปูชาคำร่วมบุญสร้างเจดีย์พร้อมกับพวงมาได้เก่าพวงนะลูกเนาะ พร้อมกับนายมงคลชัยชื่อ อย่างนายมงคลนายมงคลชัย
ศิลารัตน์
ชื่อรักกับนางนิตยาโพเงินปัญจรุธาดื้อขะคุ้มข้างบุญนอกท้อมุกดาเคลื่อนค่ำมหาทางมหาเจดีย์109 บาทอ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนี้ถูกขับไรหนึ่งแล้วก็รวย ขั้นอยากข่างกับมาเพราะคือเก่าน่ะ พอถึงมือรางวัลใหายรู้ดอกเรื่องกันนึกข่าวว่าคือโจ๊กฉลากบ่เรื่อง
ครับปู่
แม่คู่ว่าผู้ใดบูชาแฟตได้ไป
ครับ
ก็คือมือรางวัลแต่ว่าของพ่อเป็นรางวัลไงเรื่อง
รางวัลใหญ่บ่ปู่
ผู้ใดคือเบอร์ของพ่อหูจักว่าเบอร์ใดเรื่อง
เบอร์ใดครับปู่
แม่คู่ว่าคือเขียน เบอร์หนึ่งฮอดเบอร์เจ็ดถือ1 ถึง 70แม่คู่ว่า
ครับปู่
แต่ว่าเบอร์ผู้ตาผู้ใดจับฉลากได้ผู้นั้นเป็นผู้โชคดี เข้าใจไหม
ครับปู่
ของปู่ตารู้ไหมเบอร์ไหน
เบอร์ใดครับปู่
ขังเริ่มขังเริ่ม
ครับสาธุสาธุครับ
คือให้เมื่อคู่เขียนไว้เด้อเขียนไว้สูงสูง
ครับปู่
ขอปู่ตา เบอร์97เบอร์97เริ่ม
ครับปู่
เบอร์97เขียนไว้ พ่อกระลุ่งฉลากน้ำงูคือกัน ของปู่ตาฉายา97เข้าใจ
ครับปู่
วงกลมไว้เรียบร้อยวงกลมไว้เรียบ
วงกลมแล้วครับปู่
97วงกลมไว้เรียบร้อย
ครับ
ชวนเบิกแม่คู่บ้านผู้ใดก็อยากได้เรื่องว่าแม่คู่เราขึ้นมวนว่าคันเรื่อง
ครับ
ของแม่คู่เบอร์ไหนรู้จักไหม ของพ่อเก่าเกิด แต่ของแม่คู่เบอร์17 17ของแม่คู่17เด้อเด้อ
ครับปู่
เขียนไว้คือเกิดมือของเบอร์สำคัญ
ครับปู่
เบอร์สำคัญมือของเบอร์มือเบอร์97กับเบอร์17เข้าใจ
เข้าใจครับปู่
มือแค่นั้น เบอร์อื่นยังไงเราก็ต้องเขียน เขียนแต่คุ้มสำคัญอยู่
ครับ
ได้การเพื่อคือวาจาทองมือคือวาจาทุ่มข้างวงกับมือพ่อ190เอามือโขกมือดับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มโอ๊ตเอา มือวัดคือเก่าก็มาร่วมบุญน้ำเขา นางสุภาวัน ปัฏฐาวโร กับนายรัชมือบอกรัชมือบอก
ค่ะปู่
จากช่องไอจ้าว่าค่ะเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะลืมจะลืม อันนี้ของใคร อันนี้นางเช้านิพาพรไกรสุวรรณ พร้อมกับนางประโยงชานเดินนางนงเยาชีวิอย่างชีวิชนบอก
ค่ะปู่
ร่วมบุญมาให้โชคให้ไม้ให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคนแล้วลูกเด้อ ให้แก้คัดแก้ทุนได้ผู้ใดก็ได้ ผู้ใดก็มือเจ้าผู้จำเป็นแล้วก็จำปืนของเรื่อง
ครับปู่
เขียนบักเอ๋ร่วมบุญมาให้ติ๊บปู่ตา100จะ1,600เรื่อง
ครับปู่
พ่อจำแม่นเรื่อง โดดผู้ใดให้พ่อโดดอันนี้ติ๊บปู่ตาพ่อเคยมือจักเสือมือหัวนี่นะ เสือปู่เสือไว้พ่อ หอนลงเรื่อง มันเข้าหมดอย่างเขียนบักเอ๋นี่ก็จะปวดเนาะ ขอให้เขียนบักเอ๋มือโคกมือรับมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับ
โอ้ใจคือเอาใจก็คือได้แหวนวงนึง อันนี้ของใคร นอท้อนเยาวรัตน์ขอบแก้วค่ะคุ้มข้างเกลือกับองค์ปู่ถวายปู่1,000 บาท ติ๊บแม่ครูถามว่าหน้าน้อยถามว่าหน้าน้อยเอาไป
ค่ะ
มาแล้วหาเรื่อง
ครับปู่
คุณครูเอาให้แล้วค่ะ
ของติ๊บปู่ตาว่ามือเว้ย บ่ได้ครับ เขาเป็นยังหรอกอ่ะมือโขกมือดับมือโขกมือหมาเรื่องเยาวรัตน์เด้อ หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะลืมจะลืม ผู้ใดให้ก็อ้าวบ่ให้พ่อกับพ่อเอาเลยอะไรเรื่อง
ของลูกค่ะปู่
ครับปู่
บ่เป็น อันนี้ติ๊บปู่ผู้ใดกัน
น้องลูกค่ะปู่
โอ้เขาอีนั่นนั่นว่าได้กับพันเจ็ดยืม
ครับ
นับหรือเว้ยพ่อ ของแล้วเรื่องของเจ้าของ
ครับ
โอ้ใครสิ2,000แล้วเนาะ โอ้เกิน ให้งานน้องมือโคกมือรับมือโคกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินได้ทองทองได้มานะลูกนะ
สาธุ
ทองได้มานะลูกนะ จะไหลหนีนะลูกนะ
หมดแล้วค่ะปู่
เหลือตั้งแต่บอกเคยว่าถ้ามาเสียค่า โอ้ยคนรักเลยแต่มันถึงเมียเขาอยู่ เมียลูกก็คือ คือเห็นลูกพอ มันบ่ลง เดี๋ยวพันเกิดมึง ใครรู้แบบเรื่องเนาะ
ครับปู่
เห็นมากก็ให้กูจ๋ามือกำลังใจเด้อเห็นมากก็อยากทำงานมาถึงเมื่อยนะเรื่อง
ครับ
ของขวัญกูจ๋าก็บ่มือก็คือเว้ย มือจะผู้ขอผู้ให้นะบ่มือ โอ้ยช่างกับช่างโพดเนาะ
ครับ
กระช่างก็เกิดอยู่บ่คือเห็นผู้ไห้จักมือเปิด
<laughs>
กระจืบกระไห้ยืมให้งากน้อยให้แตงงูให้มาคู่แต่ว่าปู่ตาบ่คือมีจักเถื่อเพราะจะได้เงินหมื่นเนี่ยเพราะจะได้เงินมาที่21หมื่นนี่นะ
เรื่องวันที่10 21นี่ติปู่
ว่าเขาจะได้เงินมาที่เช่าอีกเนี่ย
ครับ
ว่าจะคือปู่ตาว่าค่ะผู้ใดมาขนาดว่าค่ะ เขาว่ามือคือรังมาเรียกคือปู่ตาเขาเบิ่ง
สุพรจรัส
ครับปู่
เปรมวัฒนาไพศาลนี่คือสียาว
มือบ่น่านอน ลูกร้านร่วมกินร่วมข้างแล้วลูกเนาะ ให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนมือโถกมือหลับมือโถกมือหมานะรักบ่เป็นหยังหรอกพอกับว่าม่วนไปขนาดนั้นเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่ามันมือจึกมันก็อุ่นใจเริ่ม
ครับ
มันมือกันนะเริ่ม
ครับปู่
ไปแค่ตกรถลงเรือขึ้นเนื้อรองไตก็ยังว่ามือของเจ้าของก็คือนะ
ครับปู่
ถ้าคือเอาเงินบุญไปใช้มันก็ได้รู้กันคือนะ
ครับ
เสียกะขาดของพวกเก่ากับเก่าคือไปชื่อผ้าไหมฉันคือหานั่นคือหันเงินมันเหลือน่ะ
ครับปู่
เหลือจากคือแหวนก็คือไปชื่อผ้าไหมทุกไม้เรียกถึงว่าก็ได้เนาะ
ครับ
ปีไม้ก็คือเอาบุญรู้คือ ก็ใช้ชุดไม้ก็ใช้ตัวมันหมด
ครับปู่
อันนี้ปีเก่าปีไม้ก็ใช้แต่สีเก่า มันก็ดูว่าดีว่าที่เก่าเรื่องมือเอาบุญให้ก็คือจังได้ยังมา
ครับปู่
ใช้แขนแก้วแหงเราเรื่องมัน
ค่ะปู ติปูค่ะปู
ก้อยกับก้อยโอ้ไม่เลย มันจะเอาดินขาเขาเรื่อง
ครับ
อันนี้นาง ชุพรบอกชุพรจรัสบอก
ค่ะ ยาวยาว
เปรมวัฒนาไผ่สาร อันนี้ให้ติ๊บพอก่อน
ค่ะปู
เดี๋ยวติ๊บ อย่างมากว่ามันไปเหนือ
<laughs>
เดี๋ยวติ๊บเดี๋ยวเรื่อง
ครับปู่
ว่าเต็มง่ายเลย เต็มง่าย แล้วก็อีกคนเขาถือเงี้ยมั้ง เขาถือเอา ถ้าเขาถือเงี้ยบ่ได้คือกุญแจก็คือรอกดีๆ
เออพ่อมีความสุข
ก็คือเครื่องไว้ละเบอร์ชื่อเกิดเครื่องไว้ข้างล่าง บ่เครื่องไว้ข้างครึ่งหรอกข้างเครื่องไว้ข้างครึ่งไผเขาถึงเมื่อเรื่องไม่ว่าเรื่องแต่เครื่องไว้ข้างล่างนั่นน่ะเนาะ
ครับปู่
อ้าวลูกร้านชื่อรวบบุญมาขอให้มือโคกมือรากมือโคกมือหมานทุกคนนะลูกนะให้กระเรื่องกระเรื่องทำมากค่ะคือ
สาธุ
ใจเชื่อใจข้าง กูได้รอยของรอยดื่มหมดนั่นละ
สาธุสาธุปู่
หมายก็คือคำว่าแขกมาหาพ่อเออ
ครับปู่
ถ้าพ่อเบาโดดเนาะ
เอาเงินลอตเตอรี่มาส่งปู่
ว่า
ครับ
พ่อสิสั่งใหม่
ปู่ที่สั่งใหม่บ่ปู่
ให้เขาไปยึดไปดื้อไปเมาทำไปคู่ไปงอนไป
ครับ
อีนั่งเตียงบอกว่า
แม่นปู่
ไปเมาเลยไป
หมอตัว
ว่าแต่ลืมไม่คู่ว่าเอาท้องตัวกับพ่อเพราะว่าต้องเอาช้างตัวกับมันคืองากว่าท่าน
ครับ
บอกอีนั่งเตียงให้พ่อจะได้เหมาหลายหลายโลดเหมามาโลดของผู้ใดขายเนี่ย
หมอตัวใดครับปู่
เหมาคลิปคอรอนไง
10 คอรอ
เหมาคลิปเหมาคลิป เหมาว่าบอกอีนั่งเตียงเอาให้พ่อคลิปคอรอเร็วเด้อ
สาธุปู่
เอาว่างูกับ
ปู่คือเอาบ่คือหมู่เนาะบัดนี้เนาะ
ข้างมันเต็ม <laughs> ตัวนี้คือบ่เต็มเนาะเรื่อง
บ่เตรียมครับ
ข้างก็ลอยไปพันไปก็ได้ตัวมันบอก
ครับ
ข้างคลิปให้เด้อ
ครับปู่
มึงบอกอีนั่งเตียงแล้วมันถือขึ้นมาเด้อบ่นี่
ไอ้ถ่าย
ทั้งน้อยบอก
คลิปลงไปแล้วครับปู่นี่ขึ้นมา
เอา บอกอีนั่งเตียง เอาคลิปให้พ่อกับหาร้าน
มหาล้านบ่ปู่
หาร้านกับพ่อ ห่วง ว่าจะถือพ่อฉางเนาะลืมเนาะ
ครับ
เอาแค่นี้พอจบข่าวเนาะอ้าวให้ลูกร้านชื่อรวมบุญมาจงเจริญแล้วลูกเด้อเงินไหลงอกทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงเงินไหลงอกทองไหลเข้ามา
สาธุครับ
ดูดคือใช้งาน
สาธุ
สาธุครับสาธุครับ
ให้หางมือได้เด้อลืมเด้อเอาโชคมาร่ำรวยทุกคนนะลูกเจริญเจริญ
ครับ
สาธุครับ สมปรารถนานะแม่เนาะ
อืม
สมดังปรารถนา
ได้แน่
ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับสวัสดี FC ของแอดยิม แล้วก็ FC ของแอดไอแล้วก็แอดแตงโมนะครับเนาะมื้อวันที่21ครับ พฤศจิกายนพ.ศ. 2566ครับหลังจากครับ ทางแอดเนาะครับเอาปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมบุญมาครับพร้อมกับให้ติปทางทีมงานเนาะครับทางช่องทำทีมงานทางหอครับกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาเนาะครับที่มีกะมอบคืนให้เนาะครับเนาะFC ที่มี น้ำใจครับที่แบ่งปันเนาะครับน้ำใจแบ่งปันค่าน้ำหมกน้ำมันค่ากาแฟให้ทางทีมงานครับผมก็ขอให้ได้มาสำนีให้ได้ขึ้นเป็นร้อยๆเท่าครับผม ครับแอดยิมก็ได้นำปัจจัยของพ่อแม่น้องสายบุญครับเพราะว่าจะเป็นแอดยิมแอดไอแอดแตงโมเนาะครับเนาะขึ้นถวายปู่ให้แล้วครับปู่ก็ให้ ค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าแนวทางครับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อวันที่21ครับ วันที่21พฤษภาคมพ.ศ. 2566เนาะครับ ปู่ก็บอกว่า ใกล้สิฮอดมื้อบุญมื้องานของปู่แล้วครับมื้อ9 ธันวาคมพ.ศ. 2566ก็เป็นบุญทั้งหอนะครับบุญ งานครับ ถือว่าเป็นมื้อวันเกิดของ องค์ปู่ชีปะขาวก็ว่าได้ครับเป็นมื้ออัญเชิญองค์ปู่เขามาหอบ้านเลขที่570นะครับแล้วก็เลขหอปู่ก็998ครับปู่บอกว่าเบิดมื้อเด้อมื้อนี้ซั่น998ครับทั้งวันว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาเอานะครับแล้วก็ปู่ ครับปู่บอกว่าครับปู่อยากปู่ว่าแหวนยุงมือปู่50ตังค์มันบ่แม่นปู่บอกว่า60ตังค์ว่าซั่น60สตางค์ก็สิแม่นยิ้มว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาเอาครับ70ตังค์60สตางค์ครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับปู่ให้ค่าถมทีครับแม่คู่จ้างเพิ่นจ้างค่าถมทีครับไว้ถ้ารอ FC เนาะครับมาจอดรถมื้อวันที่9ครับแม่คู่จ้างผู้รับเหมาครับที่มาถมที960บาท ครับผมแต่ปู่ตาจ้าง16บาทถือกว่าซั่นปู่ว่าเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะปู่จ้าง16บาทถือคักว่าซั่นค่าถมทีครับ16 18 19ครับก็ประมาณนั้นเนาะครับเนาะแต่ว่า ค่า ปัจจัยที่แอดยิมเอาขึ้นถวายปู่ครับปัจจัย FC นะครับลงท้ายด้วย690แม่นบ่ยิ้มว่าซั่นปู่ว่าครับ690ก็ได้เป็นตัวเดียวครับ ที่แม่คู่จ่าย960นะครับค่าถมทีครับ ครับและการงวดวันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2566ครับปู่บอกว่า19เอาไว้ล่างเด้อว่าซั่นว่า19เอาไว้ล่างครับผมสำหรับ ของปู่ครับเบอร์สลากกินแบ่งเอาเบอร์สลากปู่ที่สิจกสลากเนาะครับเนาะปีที่ผ่านมาครับปีที่ผ่านมากับของปู่19ปู่บอกว่าเอาไว้ สูงๆว่าซั่นว่าออกที่ดีครับเบอร์19ของปู่แต่ปีนี้ ครับปู่ตาว่าเบอร์สลากก็เอาไว้สูงๆเด้อว่าซั่นว่า ครับเอาไว้สูงๆครับเบอร์ของปู่ก็คือเบอร์97 917นะครับเด้อ เบอร์917โอ้97เบอร์ของปู่เบอร์97ครับสำหรับของแม่คู่ ของแม่คู่เบอร์17ครับผมของปู่เบอร์97ของแม่คู่เบอร์17ของปู่เขาเต็มๆเด้อครับเด้อปีที่ผ่านมา19ครับ แล้วก็ ปู่บอกว่า ครับสำหรับของวันที่16นะครับเนาะ10โอวันที่1 ธันวาคมวันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2566ครับปู่ให้เบอร์ของปู่นะครับเอาไว้ เอา เบอร์97ครับผมของแม่คู่17เบอร์สลากเนาะครับเนาะสิจกสลากวันที่9แต่ว่าให้ใส่ วันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2566ครับผมแต่ว่าปู่ให้ยิ้มต่องวดก็คือว่าใส่ยอดกฐินก็คือโอยอด ต้นมะขามก็คือ19ครับผมแต่ว่ามื้อนี้ครับก็มี เจ้ามือสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ้ามือลอตเตอรี่เนาะครับเนาะครับไปคืนเงินมาให้ปู่ครับ ปู่ได้นำจูนี่500,000 บาทเด้
ค่ะ
ครับได้น้ำเจ้านี่ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะครับปู่บอกว่าสั่งต่องวดให้พอเลย สั่งไว้ บ่สั่นมันสิลืม ครับวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2566ปู่บอกสั่ง10ตัวเดียวคอรอ แอดยิ้มก็สิบอกซ้ำนี้เด้อครับ FC ขันมักก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนำที่ปู่สั่งไว้ก็คือ10คอรอ ครับเอากับพิจารณาเอาครับทุกคำบอกคำจาของปู่นะครับมีรางวัลครับผม สำหรับแนวทางมื้อนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะครับFC ท่านใดครับ จะเอาไปเสี่ยงโชคครับกระจายนะครับเด้อ998 706 016 1819 960 690 17 97 19ครับให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับแต่มู่มียังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ค่ะยิ้ม
ครับขอ FC สายบุญทุกๆท่านครับโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ขอเกินคารวะปู่ตา
ขออยู่
ปะยัง ครับผม
อืม
ครับผมด้วยจ้าอาสาธุสาธุนะครับเด้อครับเอาตั้งจิตอธิษฐานเอาครับขอโชคขอพรจากปู่เฮานะครับเด้อขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาครับ ดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับสวัสดีครับคุณพรเทพจันโทรัตน์สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ FC บ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ภายในประเทศเนาะครับเนาะทำการทำงานบ่มีโอกาสได้มา สักการะกราบไหว้ปู่จักเทื่อครับมีแต่ร่วมปัจจัยร่วมบุญมาครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อความสุขจะ ครับขอให้สุขๆมันๆครับความเจ็บใหญ่ใดความไข่ยาให้มีครับให้มีแต่ความสุขความเจริญครับเฮ็ดอันใดขาบ่ว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับก็มี ขายสิ่งขายของขายดับขายดีครับ ขายเทน้ำเทท่าครับว่าหน้าที่การสิ่งการลูกค้าที่ทำการทำงานครับก็ หน้าที่การงานการเจริญรุ่งเรืองทุกประการเนาะครับเนาะครับหรือว่าผู้ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดอันใดก็ขอให้สมหวังทุกประการครับเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้องค์ปู่นำดูแลลูกหลานให้ฮอดฟังถึงฟังทุกผู้ทุกคนครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านครับโชคโชคมันๆลำๆรวยๆครับนำกันทุกผู้ทุกคนครับวันที่1ธันวาคมขอให้เบิกบุญได้นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC สายบุญทุกๆท่านโชคโชคมันๆแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ